สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการหาหรมแบบเลขเยอะ หรือเรียกว่าแบบยูคลิดกันนะคะ วิธีนี้นะคะจะใช้กับการหาหรมแบบเลขเยอะ อย่างเช่นหลักร้อยและหลักพันเป็นต้นไปค่ะ เพราะว่าการหารสั้นและการแยกตัวประกอบอาจจะทำได้ยากนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเขียนเลขน้อยไว้ฝั่งซ้ายค่ะ แล้วก็เลขมากนะคะ 6786 นะคะ ไว้ฝั่งขวาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาดูเลยค่ะว่า 1972 นะคะ คูณอะไรได้ใกล้เคียง 6786 ค่ะ ลองคูณ 3 ดูนะคะ ได้ 5916 ค่ะ ผลคูณที่ได้นะคะ เรามาใส่ข้างล่าง 6786 ค่ะ เอามาลบกันนะคะ ตัวคูณที่ได้นะคะ เรามาใส่ข้างหลัง 6786 นะคะ 6786 ลบกับผลคูณที่ได้ 5916 นะคะ ลบกันค่ะ ได้ 870 นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะหาว่า 870 นะคะ คูณอะไรได้ใกล้เคียง 1972 ที่สุดค่ะ ผลคูณมาใส่ข้างหน้า 1972 นะคะ หาเลย 870 คูณอะไร ลองคูณประมาณ 2 ดูนะคะ ได้ 1740 โอเค ใกล้เคียงเลย ตัวคูณที่ได้คือ 2 ใส่ข้างล่าง 1972 ใส่ 1740 ค่ะ ลบกันค่ะ ได้ 232 นะคะ เราจะรีพีทขั้นตอนที่ 1 แล้วค่ะ ก็คือว่า 232 คูณอะไรได้ 870 ค่ะ เรามารีพีทขั้นตอนที่ 1 กันนะคะ มันจะคือขั้นตอนที่ 3 นั่นเอง 232 ลองคูณสัก 3 ดู 696 เราใส่ตัวคูณที่ได้นะคะ คือ 3 ผลคูณเราใส่ข้างล่าง 870 เลยค่ะ 696 รีพีทขั้นตอนเดิมค่ะ เอามาลบกันค่ะ ได้ 174 นะคะ เราทำเหมือนขั้นตอนที่ 2 เลยค่ะ เราหาว่า 174 นะคะ คูณอะไรได้ใกล้เคียง 232 ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ 174 คูณอะไรได้ใกล้เคียง 232 ค่ะ ก็ต้องคูณ 1 ไหม ผลคูณที่ได้นะคะ ใส่เลยค่ะ 174 คูณ 1 นะคะ เอามาลบกันค่ะ ได้ 58 นะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะ repeat ขั้นตอนที่เราเคยทำก่อนหน้านะคะ คือ repeat ขั้นตอนที่ 1 กับขั้นตอนที่ 3 ค่ะ เป็นขั้นตอนที่ 5 นะคะ เราหาว่า 58 คูณอะไรได้ใกล้เคียง 174 ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ 58 คูณสักประมาณเท่าไหร่ดีคะ ลองคูณสัก 3 ดูนะคะ ผลคูณที่ได้ใส่ข้างหลัง 174 นะคะ ตัวคูณที่ได้ค่ะ ใส่ข้างหลัง 174 แล้วผลคูณเอามาใส่ข้างล่าง 174 ลบกัน ได้ 0 แล้ว ดังนั้นหรมนะคะ เราจะตอบตัวเลขที่เราเพิ่งเจอล่าสุด ก็คือ 58 นั่นเองค่ะ เพิ่งเจอล่าสุดก่อนลบได้ 0 นะคะ หรมก็คือจะเป็น 58 ข้อนี้ก็คือหรมของเรา เพราะฉะนั้นนะคะ สามารถสรุปได้ว่า หรมของ 1972 และ 6786 คือ 58 นั่นเองค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ แล้วลองทำโจทย์อื่นๆดูค่ะ ถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนนะคะ สามารถทิ้งไว้คำถามไว้ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย